สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นออกมาเคลื่อนไหวแบบเป็นปืนกลรัวมากๆเลยนะจ๊ะเพราะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างแล้วน้องลิซ่าของเราอยู่ที่ไหนนะปัจจุบันเดี๋ยวแอดก็จะมาบอกกันด้วยในคลิปนี้นะจ๊ะหรือจะเป็นการที่น้องลิซ่าโชว์ความหวานกลางเมืองแล้วจ้ากลางถนนเมลโรสอเวนิวเลยก็ว่าได้อะแล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่อยู่ในคลิปนี้สถิติบิลบอร์ดใหญ่หรือจะเป็นคำพูดจากแฟนคลับแซ่บๆที่ฝากถึงน้องลิซ่าในเพลง New Woman ก็เดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้พร้อมกันทั้งหมดนะจ๊ะอ่ะเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยที่น้องลิซ่าของเราอัพภาพเมื่อคืนนี้เป็นภาพเบื้องหลัง MV ต่างๆ โดยเฉพาะชุดที่แอดชอบที่สุดน้องลิซ่าอัพหลายภาพมากๆ ที่เป็นชุดหยินหยางนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ออกมาเป็นภาพแรกเป็นโปสเตอร์ที่ยืนคู่กับน้องโรซาเลียเพื่อนสาวคนสนิทที่มาออก featuring กันในรอบนี้ โดยที่น้องลิซ่าของเรานั้นก็ไปพิมพ์หน้า IG ของน้องโรซาเลียว่า Te amo ซึ่งแปลว่าฉันรักคุณนะอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป ส่วนน้องโรซาเลียของเราก็มาตอบกลับในหน้า IG ของน้องลิซ่าเช่นกันว่าอาจจะ คือภาษาสเปนนะทุกคนนั่นแหละ แอดก็ไปใช้ Google Translate แปลก็แปลว่าขอบคุณเหมือนกันนะนางฟ้าของฉันอะไรแบบนี้ น่ารักทั้งคู่เลยนะจ๊ะ ซึ่งความหวานนั้นก็ไม่ได้หมดอยู่แค่นี้เพราะน้องลิซ่าของเราในเมื่อไปเจอเพื่อนสาวจริงๆ ตอนนี้ปัจจุบันไม่ได้น้องลิซ่าก็เลยออกจากบ้านจ้ะไปอยู่หน้าถนนเมลโรสอเวนิวนะจ๊ะ หรือแบบย่านๆนั้นแหละเขาเรียกว่าอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่น้องลิซ่าไปยืนอยู่หน้าตึกที่โปรโมทใกล้บ้านที่แอดบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับฮอลลีวูดหรือ Beverly Hills ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีการถ่ายรูปลง IG ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนี้ที่แอดไปเห็นมาเลย ถือดอกไม้นะจ๊ะไปถ่ายอยู่ข้างหน้าตึกเลย เพราะว่าเป็นการส่งความรักให้กับแฟนๆ แล้วก็น้องโรซาเลียของเราเป็นการโชว์หวานต่อหน้าทุกคนนะจ๊ะ ด้วยดอกเดซี่หลากหลายสีหรือเปล่าทุกคน ช่วยแอดดูหน่อยเนี่ย ดอกเดซี่ไหมแต่ดอกมันใหญ่มากๆเลยนะ จริงๆก็น่าจะมีดอกไม้มากกว่านั้น ส่วนข้างล่างที่เป็นดอกสีขาวๆนี่คือดอกอะไร มีใครรู้บ้างบอกกันได้นะจ๊ะ แต่น้องลิซ่าของเราสดใสมากว่าแบบหน้าเด็กอีกแล้ว น้องไม่แต่งหน้าก็คือแบบเป็นลุคที่น่ารักน่าหลงไหลอีกลุคนึงนะจ๊ะ ส่วนแต่งหน้าก็เป็นนางพญาอีกหนึ่งกลุ่มก็ต้องเรียกว่าเป็น alter ego อย่างแท้จริง ทำไมดูเราเขินไม่รู้ทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็มีลุคผมทองที่ปล่อยออกมากันใน Twitter Facebook อะไรก็ว่าไปคือสวยโคตรๆแบบจุกๆอ่ะทีนี้มาเรื่องของสถิติกันบ้างพอเราหวีดน้องลิซ่ากันไปแล้วแอดก็คิดว่าน้องลิซ่าน่าจะพำนักอยู่ในบ้านที่ Beverly Hills อเมริกานะจ๊ะ คิดว่าอย่างนั้นนะไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆอยู่ที่ไหน <laughs> เพราะว่าภาพล่าสุดน้องลิซ่าของเราอยู่อเมริกาไงทุกคน เออนะอ่ะทีนี้ขยับมาดูในส่วนของสถิติที่แอดแบบคัดมาแบบจึ้งตาจึ้งใจกันมากดีกว่า เริ่มจากอันแรกที่น้องลิซ่ากับน้องโรซาเลียของเราพาเพลง New Woman ประสบความสำเร็จในการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดใน 24 ชั่วโมงสำหรับการร่วมงานกับ YouTube ในปี 2024 ด้วยยอดวิว 20.8 ล้านครั้ง แซงหน้า Fortnight ของแม่ Taylor Swift และ Post Malone ไปอีกครั้งนะจ๊ะ หลังจากเพลง Rockstar เนี่ยทำไปได้ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ Rockstar ก็ยังคงอยู่ที่หนึ่งของปีนี้นั่นเองนะจ๊ะ แต่ยังไงนะจ๊ะก็ยังถือว่าเกินคาดจากที่ทุกๆคนเนี่ยตั้งค่ากันไว้ตอนแรกๆว่าประมาณ 10 ล้านหรือ 15 ล้านนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็ทำได้เกินคาดเสมอ อันนี้ก็คือ 20.8 ล้านที่ได้น้อยกว่าเพลง Rockstar ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่อาจจะด้วยแนวเพลงที่มีความลาตินหรืออะไรต่างๆผสมเข้ามาบางคนอาจจะยังเข้าไม่ถึง หรืออีกสาเหตุหนึ่งนะจ๊ะก็เพราะว่ามีบางคนเนี่ยมันสร้างช่องขึ้นมาเป็นช่องปลอมก็ต้องระวังกันด้วยนะแอดก็มีการนำลิงก์ที่เป็นช่องจริงเนี่ยมาฝากไว้หน้าคลิปต่างๆมากมายประมาณ 2-3 คลิปก่อนนะจ๊ะแล้วก็บนชุมชนด้วยใครที่หลงเข้าไปช่องผิดนะจ๊ะก็ไปกดลิงก์ไปฟังเพลงที่ถูกต้องกันด้วยนะเพราะว่าเห็นเขาว่าช่องปลอมเนี่ยแอดก็ไม่เจอเหมือนกันมันได้ไปเป็นล้านๆวิวคือมีการแย่งวิวน้องลิซ่าตรงนี้เกิดจากการวางแผนของพวกแอนตี้ที่สร้างช่องขึ้นมาด้วยความอิจฉาริษยาในตัวน้องลิซ่าอย่างมากนะจ๊ะยิ่งอย่างนี้เรายิ่งเห็นเลยว่าน้องลิซ่าของเราดังแค่ไหนและ impact จนมันเนี่ยแบบสร้างช่องขึ้นมาเพื่อแข่งขันหรือว่าแย่งวิวกับน้องลิซ่ากันเลยทีเดียวนั่นเองจ้าแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะยังไงพอสักพักเลยระยะเวลาผ่านไปคนก็ต้องรู้ว่าที่ไหนคือช่องจริงแล้วก็มาปั่นวิวถูกที่อยู่ดีนั่นเองยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่ดีจ้าพวกแอนตี้พยายามกันต่อไปนะเหนื่อยไหมยังไงเดี๋ยวก็ต้องโดน report จ้า และอีกอย่างก็เป็นความกล้าที่น้องลิซ่าของเรานั้นเลือกน้องโรซาเลียมาในเพลงเพราะว่าเป็นการตีตลาดฝั่งลาตินเป็นการเริ่มต้นแบบบุกเบิกจริงๆในรอบนี้แล้วเพราะว่ามีการนำตัวมงตัวแม่ฝั่งนางพญาของลาตินเนี่ยมาร่วมงานกันด้วยแต่ก็เกิดจากความปลื้มปริ่มในตัวของกันและกันนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็ปลื้มน้องโรซาเลียมานานแล้วโดยเฉพาะตอนจังหวะที่ไปโคเชล่าเนี่ยน้องลิซ่าก็บอกมีการเล่าในคลิปที่ไปหาพี่อียองจีไงว่าชอบเพราะว่าน้องโรซาเลียมีการ create แม้กระทั่งการดื่มน้ำบนเวทีโคเชล่าก็ยังเป็นท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยประทับใจตั้งแต่นั้นมาคือมีความ create ตัวมงตัวแม่เนาะส่วนน้องโรซาเลียของเราก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นกันประมาณปี 2022 บอกว่าฉันรักน้องลิซ่ามากเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะเต้นเก่งมากๆแล้วก็มีความสามารถหลายด้านอะไรก็ว่าไปทั้งสองคนเนี่ยก็ชื่นชมชื่นชอบจนในที่สุดก็ได้มาร่วมงานกันสักทีก็ต่อไปนี้นะจ๊ะก็ต้องมานั่งลุ้นว่าคนต่อไปเนี่ยจะเป็นแม่อารีนาแกนเดที่แอดเคยทำข่าวไปก่อนหน้านี้ไหมหรือจะเป็นน้องไทล่าแซงคิวมาก่อนอันนี้ก็ต้องมานั่งรอดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะอ่ะส่วนสถิติต่อมาอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเพลง New Woman ก็ไปเจาะชาร์ต Apple เรียกว่าเจาะ Apple แตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยขึ้นเป็นอันดับที่2ในชาร์ตเพลง iTunes ทั่วโลกและสหรัฐอเมริกาในอันดับที่3ในชาร์ตเพลง iTunes ของยุโรปหลังจากขึ้นอันดับ1ใน34ประเทศและอย่างที่บอกไปจ้าวิดีโอนี้กำลังมาแรงเป็นอันดับที่1ทั่วโลกบน YouTube ด้วยจำนวนดูมากกว่า21ล้านครั้งณปัจจุบันและยังกลายเป็นวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในโลกหลังจากเปิดตัวมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดใน24ชั่วโมงสำหรับการร่วมงานกับ YouTube ในปี 2024 ด้วยยอดวิว 20.8 ล้านครั้งและยอดไลค์ 1.6 ล้านครั้งนับเป็นการเปิดตัวครั้งใหญ่เป็นอันดับที่2ของ MV ที่เปิดตัวในปี 2024 ที่แอดบอกไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะทุกคนต่อเนื่องจาก Rockstar นะจ๊ะทุกคนและนี่ก็คือรายชื่อประเทศทั้งหมดคือมากมายจริงๆทุกคนจะให้อ่านก็ไม่รู้จะอ่านหมดหรือเปล่านะจ๊ะอาร์เจนตินาอาเซอร์ไบจานแคนโบเดียชิลีคัมโบเดียโอ้โหเอกวาดอร์คือเยอะจริงอ่ะให้ดูกันเองก็แล้วกันนะทุกคน แล้วมันก็ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะแอดมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MV New Woman ที่ชาวเน็ตเนี่ย โอ้โห มีความสามารถมาก ๆ ในการแบบเบิกเนตรของพวกเรานะจ๊ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีการตีความหมายหรือว่าหาความหมายที่ซ่อนไว้ใน MV กันอย่างเก่งมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นคนแรกที่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วดอกบัวที่เราเห็นใน MV เนี่ยอาจจะเป็นดอกบัวที่ชื่อว่าบัวสายก็ได้หรือ Water Lilies นะจ๊ะ ซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้เนี่ยน้องตั้งใจไหม มีลิลลี่ใน MV ด้วย ฉันคิดเองเออเอง ตัวน้องลิซ่าเนี่ยอยู่ตรงกลางดอกที่เรียกว่า pistil ส่วนของเกสรตัวเมียคือเน้นย้ำคำว่า woman ให้ชัดไปอีก ไม่ได้ทำ research เรื่องบัวนะจ๊ะ แต่มันอยากรู้เลย search เอานะ New Woman out now อะไรประมาณนี้แล้วเขาก็หาภาพมาประกอบด้วยนั่นเองทุกคนต้องถือว่า เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะ มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าด้วยสีสันด้วยดอกเกสรต่างๆ มีความใกล้เคียงอย่างมากมายกันเลยทีเดียว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นท่อนแรปที่มี reference ไปถึงนิทานของราชาไมดัสหรือ The Midas Touch ที่เปลี่ยนทุกอย่างที่สัมผัสให้กลายเป็นทอง แม้กระทั่งสิ่งที่รักที่สุดอย่างธิดาของตน สอนคนให้รู้ว่าอย่าโลภมากเกินพอดีพนะโอยชอบ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่เอามาฝากกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนอีกท่อนนึงเป็นความหมายของท่อนใกล้ๆท่อนปิดเพลงนะคะบอกว่าเออชีวิตมันแย่ก็อย่าไปโทษแม่มึงค่ะด้วยนะ เออ <laughs> ยกระดับและเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ บอกตัวเองว่าคือ new woman เออเลิศเอ้ย ถ้าเป็นความหมายนี้จริงก็ใช่อยู่นะ เพราะว่าเอออย่าไปโทษคนนู้นคนนี้ให้พัฒนาตัวเองสร้างอาณาจักรสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาด้วยน้ำมือของตัวเอง อะไรแบบนี้ก็ empowering มาก ๆ เลยนะจ๊ะ ต้องมีความมั่นใจอย่างที่น้องลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเองต้องแบบศรัทธาในตัวเอง แล้วก็สู้คิดฝึกฝน แล้วก็เดินหน้าไปนั่นเองนะจ๊ะปรบมือสิจ๊ะ อันนี้คือเอาความหมายมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปน่ารักๆที่คุณอียงจีลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่แอดขอมาแถมท้ายในคลิปนี้ก็แล้วกัน เป็น attitude เป็น inner sexy มากๆ ที่ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราจะทำอะไรก็เซ็กซี่ได้ไม่ว่าจะเป็นการถือไม้ตีแมงวันนั่นเองจ้ะ ความเซ็กซี่มันอยู่ที่ attitude ไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือว่าการแต่งตัวน้อยชิ้นเพียงอย่างเดียวนี่น้องลิซ่าแสดงให้เห็นแล้วว่าหนูจะแต่งตัวธรรมดาอยู่บ้านแบบนี้หนูก็แซ่บได้ <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอตัว say bye ไปก่อนด้วยวิดีโอสุดแซ่บของน้องลิซ่าแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า
Okay, let's go. Yes, go get it. Okay, need a party check. Okay. Yes, yes, girl. Ooh, yes, bussin', bussin'. Yo, give me that.